ปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะบารมี ชวนพบกับ บรอดแคสต์เพื่อการเข้าถึงตัวตน ด้วยวิถีทางจิตวิญญาณ
การเข้าถึงตัวตน ด้วยวิถีแห่งจิตวิญญาณ อี พี ที่สาม หวังไม่ได้ดังหวัง การมีความหวัง ก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง หวังคือการ คาดหมายคาดเดา หรือมีการที่จะ ปรารถนาต้องการบางสิ่งบางประการเป็นวัตถุบุคคล เหตุการณ์ ต่างๆที่ ให้เป็นอย่างที่เรา ปรารถนาต้องการ ที่จริงแล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวล อยู่ภายใต้กฎของความจริงของ สรรพสิ่งก็คือไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ดังไม่ได้ดังหวังทั้งหมด เมื่อหวังแล้ว บางสิ่งอย่างก็สมหวังนะ เกิดขึ้นบ้างไม่เกิดขึ้นบ้างมีบ้างไม่มีบ้างมีแล้วก็พร่องหายไปบ้างจากไม่มีก็เพิ่มขึ้นมา บ้าง หวังแล้วก็ เป็นอย่างที่เรา ต้องการตั้งใจบ้างหรือบางคราวก็ได้มากกว่าที่เรา คาดหวังตั้งใจต้องการซะอีกก็มีเพราะบ่อยครั้งที่มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้หวังหรือไม่ได้คาดคาดคาดหวังไว้ตั้งแต่ต้น ก็มีเหมือนกัน นี้อยู่ ท่ามกลางกฎ หรือความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติอย่างเงี้ยเราไม่สามารถคาดเดาได้อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหวังก็อยู่กับคู่ คู่โลกแหละ อยู่กับคู่โลกอยู่กับ การที่เราความหวัง สำเร็จและไม่สำเร็จสมหวังไม่สมหวังก็อยู่คู่กันเช่นกัน เพราะฉะนั้นชวนให้ดูในเรื่องของความหวัง ก่อนสักนิดหนึ่งความหวังเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือเป็นส่วนที่ ส่ง ส่งใจหรือสิ่งที่เรา ปรารถนานี่ออกไปข้างนอก ไป อนุมานเรื่องของสถานการณ์ และก็สิ่งต่างๆ อยากให้เป็นอย่างโน้น อยากให้เป็นอย่างนี้ อย่างที่ใจเรา ปรารถนาต้องการ เพราะนั้นเป็น เป็นเรื่องของความคาดหวัง หรือเป็นสิ่งที่เราตั้งใจกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างนอก หรือแม้กระทั่งตั้งใจกับตนเอง โดย เอ่อ มองเรื่องของพฤติกรรมหรือสิ่งที่เรา เอ่อ สัมผัสเกี่ยวข้อง สิ่งที่เราได้รับจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นหลัก อันนี้คือความหวังหรือความคาดหวัง ซึ่งมันจะมี อีกส่วนหนึ่งที่เรามองข้ามและไม่เข้าใจก็คือสิ่งเร้าหรือแรงกระตุ้นภายในที่ทำให้เกิดความหวังนั้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะพาชวนให้เห็นก็คือแล้วมันมีผลอะไรกับชีวิตของเรา ส่วนเบื้องต้นก่อนก็คือสิ่งเร้าที่อยู่ข้างในเราเนี่ย มีต่างๆกัน ผู้ที่ฝึกฝนตนดี กับผู้ที่ไม่เข้าใจชีวิต ไม่เข้าใจสัจธรรมเนี่ยจะมีสิ่งที่เป็นกิเลส ตัณหาอุปาทานเป็นเครื่องเร้า เร้าให้เกิดความหวังหรือความปรารถนาต้องการ แต่ผู้ที่มีการฝึกฝนตนเองดี มีปัญญา มีสติมีปัญญาเนี่ย ก็จะมีสิ่งเร้าที่เป็นกุศลได้เช่นกัน ตั้งใจที่จะ ให้เกิดสิ่งดีงามขึ้นในชีวิตกับ บุคคลที่ตนเกี่ยวข้อง มีความคาดหวังไปในสิ่งที่สร้างสรรค์ หรือสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและแก่คนรอบข้างก็ได้ แต่สุดท้ายความหวังนั้นก็ เป็นอย่างที่ปรารภแล้วก็คือ เป็นไปอย่าง อย่างที่เราต้องการบ้าง ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการบ้าง ต่อให้สิ่งนั้นเป็นกุศลก็ตาม สิ่งนั้นเป็นเรื่องดีก็ตาม แม่ดูแลลูก ลูกดูแลแม่คู่สามีดูแลกัน บางที ก็ไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจต้องการ พ่อแม่ปรารถนาให้ลูก สำเร็จการศึกษามีชีวิตที่ดี แต่บ่อยครั้งที่ไม่เป็นอย่างที่พ่อแม่คาดหวังก็มีเหมือนกัน ทั้งๆที่เป็นเจตนาที่ดี เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็จะ มีในส่วนของการที่ส่งใจไปข้างข้างนอก หรือเอาใจของเราไปยึดเกาะอยู่กับสิ่งต่างๆข้างนอกก็เป็นประเด็นหนึ่ง แล้วก็สิ่งเร้าภายในที่เกิดจาก สองขั้วสองส่วนที่อยากให้เห็น แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยัง ยังสุขบ้างทุกข์บ้าง สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างอยู่ดี แต่ว่าพระเนี่ยอยากชวนให้ดูว่า แรงเร้าข้างในเนี่ยสำคัญ อยากให้เป็นไปในเชิงของกุศลให้มากกว่าที่เป็นอกุศลหรือ สิ่งเร้าที่เป็นกิเลสเป็นตัณหาอุปาทานเป็นอวิชชาที่คอยครอบงำ ก็จะทำความเดือดร้อนทำความวุ่นวายกับคนอื่นได้ด้วยสำหรับความหวังนั้น และที่สำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งนั้นๆมันก็ทำงานกับเราอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ทุกรอบของวันหวยออกเป็นต้นเนี่ยก็ทำงานกับเราทุกอย่างที่เราเกี่ยวข้องและเราชอบ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุบุคคลลาภยศชื่อเสียงเราสั่งสมกันมาต่างๆกัน กับสิ่งนั้นที่จะมาเร้าเราขอให้เกิดกิเลสเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยบางคนเนี่ย สิ่งเดียวกันของเดียวกันกับคนสองคนสามคนเนี่ยก็จะเข้าใจและก็มีมุมมองที่ต่างกันบางคนชอบสิ่งนี้แต่อีกสองคนอีกคนอื่นคนอื่นชอบเหมือนกันแต่ปริมาณที่ไม่เท่ากันหรือบางคนก็เฉยๆไม่ชอบเลยก็มีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ชวนให้กลับมาศึกษาเห็นตัวเองด้วยสักนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้างที่มากระตุ้นเราได้มากบางคนก็ชอบในรูปบางคนก็ชอบในเสียงอันนี้ก็มีศัพท์ภาษาบาลีหรือศัพท์ในทางศาสนาอยู่นะรูปปมาณิการูขัปปมาณิกาโสตปมาณิกาต่างๆเนี่ยนะ ชอบเสียงชอบรูป ชอบ ในส่วนของ ภาพลักษณ์ข้างนอกแล้วก็ชอบในส่วนของ สิ่งที่มันสร้างสรรค์เจริญ สิ่งที่ทำให้เจริญ ก็จะเป็นธรรมปมาณิกาชอบความจริงชอบ ส่วนที่เป็นประโยชน์ก็มีเหมือนกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำงานซ้ำวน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 ทำงานกับเราบ่อยๆโดยที่เราไม่ค่อยสังเกตตนเองนี่เป็นประเด็นสำคัญมากว่า สิ่งนั้นมาทำงานกับเรา บ่อย วนซ้ำมากมากกว่าคนอื่นมีความถี่มากกว่าเรื่องอื่นเลยทำให้เกิดผลกับชีวิตของเรา มากๆเกิดผลกับชีวิตของเรา เยอะเลยทีเดียวบางคนคาดหวังกับบางอย่างบางสิ่งบางเรื่อง ความคาดหวังนั้นหรือสิ่งนั้น ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเขามากนัก อย่างเช่นประเด็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของการ การดูดีสำหรับหลายๆท่านก็ไม่ได้มีประเด็นกับเรื่อง เรื่องนี้นะครับแต่ก็จะไปมีประเด็นกับเรื่องอื่นได้เหมือนกันโดยที่คนอื่นก็ไม่ได้เป็นอย่างเขาอย่างใครๆนานาจิตตังที่เขาพูดถึงก็คือไม่มีใครเป็นเหมือนใครเพราะฉะนั้นต้องกลับมาสังเกตตัวเองว่ามีสิ่งใดมีอะไรที่เป็นส่วนกระตุ้นเราเราหรือมีผลกับชีวิตของเรามันทำงานกับเราซ้ำๆซ้ำๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและข้างหน้าวันข้างหน้าก็ยังเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดเราไม่เข้าใจนะ เราไม่เข้าใจเราขาดปัญญา ยั้งคิดเราขาดการฝึกฝนตัวเองที่ดีพอ เราก็ถูก ถูกเล่นงานถูกกระทำซ้ำๆซ้ำๆจาก จากความคิดความเชื่อความเข้าใจ ของเรานั่นแหละ จากเรื่องราวในอดีตก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันจนเป็นเหตุทำให้เราไม่กล้าที่จะ ฝันไม่กล้าที่จะจินตนาการไม่กล้าที่จะเดินต่อกับบางเรื่องหรือต่อให้เราเดินไปข้างหน้าเราปฏิบัติการบางสิ่งบางอย่างเราก็ใช้ตรรกะเดิมๆของเราในการคิดวิเคราะห์ทำงานตรงนั้นซึ่งเป็นอันตรายมากกับการใช้ชีวิตในเมื่อเราไม่มีจุดของการติ้งต่างบ้าง หรือเราขาดการการตระหนักรู้ ต่อสิ่งที่เรา กำลังเป็นและกำลังกระทำกำลังขยับขับเคลื่อนไปเนี่ยเป็นเรื่องของการขาดสติปัญญาเพราะว่าการการมีสติหรือการมีปัญญาเนี่ยก็กลับมาใคร่ครวญว่าสิ่งนั้นถูกต้องไหมควรจะดำเนินไปยังไง ก็ เร้ากุศล กับความ การที่เรามีจินตนาการหรือมี วิสัยทัศน์มีความคิดก้าวหน้าหรือการที่พาตัวเองขับเคลื่อนไป ที่ประกอบด้วยกุศลมากขึ้นถ้าคนที่มีสติปัญญาถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกฝนตนเองไม่ ตระหนักรู้ขาดสติปัญญาก็จะ ขับเคลื่อนไป ด้วยกิเลสหรือไหลไปตาม สังคมไหลไปตาม สิ่งเร้าซึ่งเร้าจากตัวเองบ้างเร้าจาก ภายนอกบ้างโดยที่ตัวเองไม่ควบคุมขาดการควบคุมแล้วก็เราจะถูกเล่นงานเปรียบเหมือนกับเรือที่จะถูกถาโถมจากคลื่นลมแล้วก็จะทำให้ชีวิตเดือดร้อนอับปาง ได้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนที่สำคัญที่สุดของการ ที่เราสามารถที่จะใช้จินตนาการหรือมีความหวังแต่ขอให้เป็นกุศลแล้วก็ ใช้สติปัญญาให้มากในการขับเคลื่อน สิ่งที่เรากำลังดำเนินอยู่ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือไม่ให้บาดแผลในอดีตหรือหรือการที่เราเคยทำไม่ได้เรา ให้ความจำเดิมๆประสบการณ์เก่าๆที่เป็นร่องรอยของ ของความทุกข์ เป็นแผลในใจ มันจะ ตามมาบั่นทอนความ มั่นใจบั่นทอนความ เชื่อมั่นในตัวของเราเองด้วย ในหลายๆครั้งที่เราต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนหลายๆครั้งที่เราต้องตัดสินใจวางแผน ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับปัจจุบันและอนาคต ประสบการณ์ในอดีตมีผลต่อการตัดสินใจความภาพของความจำชุดของความคิดภายในของเราเองมีผลมากกับการที่จะพาตัวเองขับเคลื่อนไปอย่างไร เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ไม่ให้ไม่ให้ร่องรอยในอดีตเนี่ยเป็นเป็นอุปสรรคแต่สามารถที่จะเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะมาเป็น มาประกอบกับการตัดสินใจ ให้เป็นครูให้เป็นประสบการณ์แล้วก็ เป็นฐานเป็นการเสริมเป็นหนุนเป็นการหนุนเสริมเราให้ระมัดระวังมากขึ้นให้ มี ให้มีมุมมองที่ หลากหลายมากขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อดีความดีได้เหมือนกันกับ เรื่องราวที่เราผ่านมาก็เรียกว่าทักษะและประสบการณ์ก็เกิดจาก สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาแล้วทั้งหมด แต่ขอให้สิ่งนั้นๆเนี่ยมาสนับสนุนหรือเกื้อกูลเราให้ได้ ต่อมาเนี่ยเป็นประเด็นของการที่จะ ลงมือสร้างสรรค์ในสิ่งที่ที่เป็นจริง โดยที่ ไม่สร้าง บาดแผลใหม่ให้เกิดขึ้นกับตนเองด้วยคำว่าการคาดหวังหรือสิ่งเร้าที่เป็นอกุศล แล้วก็การดำเนินไปของเราเนี่ยแผลในอดีตหรือประสบการณ์ในอดีตเราก็ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้สิ่งที่เราจำเป็นและสำคัญที่สุดก็คือในปัจจุบันขณะเนี่ยเราให้พลาดน้อยที่สุด มีความทุกข์น้อยที่สุดไม่สร้างบาดแผลใหม่ไม่สร้างความทุกข์ใหม่ไม่สร้างอกุศลใหม่อันนี้คือสิ่งที่ชวนให้ดูมากกว่าเพราะนั้นถ้าเราทำในปัจจุบันขณะหรือทุกขณะของเราให้ ให้ประกอบไปด้วยสติปัญญาหรือความถูกต้องแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการที่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต จะถูกจะผิดจะดีจะชั่วสมหวังไม่สมหวังก็เกิดขึ้นได้แต่เราทำปัจจุบันขณะดีซะแล้ว ความเป็นไปได้ข้างหน้าก็เป็นความสำเร็จสำเร็จสมหวังไปโดยลำดับและมีบางอย่างที่เราไม่สามารถคาดเดาได้หรือไม่เป็นไปตามที่ มันควรจะเป็นก็มีได้เหมือนกันแต่เราก็สามารถที่จะรับมือกับสิ่งนั้นๆได้เพราะเราอยู่กับความจริงที่เป็นปัจจุบันขณะ แล้วก็ในส่วนของ ความคิดริเริ่มใหม่ๆที่บอกว่าอย่าให้การวนลูปหรือเราอยู่ที่เดิม อย่าให้ ความคิดความจำความเชื่อของเราเนี่ยเหมือนกับเรามีแผนที่ผิด เรามี เรามี ไกด์นำทางก็คือจิตของเราเนี่ยบางทีมันก็ชี้ทิศไปในทางที่ไม่ตรงไม่ถูกก็ทำให้เราเราหลงอยู่ด้วยเหตุปัจจัยเหล่านั้นก็คือเราเราจิบเราก็จับแผนแผนที่ฉบับเดิมขึ้นมาแล้วเราก็หลงซ้ำซ้ำซ้ำอย่างเงี้ย หรือเราอาศัยบางคนเนี่ย ถ้านึกถึงตัวบุคคลว่าคนที่จะพาเราหลงก็มีไม่กี่คนเหมือนกันและคนที่จะพาเราออกจากทางนั้นหรือไม่พาเราหลงก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะเวลานั่งรถไปกับใครต่อให้เขาไม่ได้กลับแต่เขาช่วยดูเส้นทางก็ทำให้เราไม่หลง ได้เหมือนกันหรือเขาพาเราไปสู่ทางที่มันตรง ถูกแล้วก็ประหยัดเวลาให้เราได้ด้วยไปสู่เป้าหมายได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่ ใช้ บริบทรอบข้างแล้วก็สิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้องด้วย ทั้งบุคคลและก็ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยให้เป็นกัลยาณมิตรของเราก็ได้ด้วยที่สำคัญทุกขณะต้องเป็นกุศล และก็อยู่กับความจริงให้มากที่สุดเพราะนั้นความคาดหวังหรือความหวังของเรา ต้องอยู่บนพื้นฐานของ สติและปัญญาแล้วก็อยู่กับความจริง ให้มีความเป็นไปได้ ให้สูงให้มากที่สุด นะแต่ว่าทำแล้วก็ลงมือทำต้องประกอบด้วยการลงมือทำด้วยแล้วก็ค่อยๆขยับกับเคลื่อนไปสู่ สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้เหล่านั้นโดยที่ไม่ทำให้เราลำบากมากเกินไปนักหนักเกินไปไม่ไกลเกินไปไม่ยากไม่ ไม่มากเกินไป บ่อยครั้งที่เราตั้งความหวังแล้วมันมันไกลมันยากมันเยอะจนคนรอบข้างก็อาจจะ พลอยลำบากไปด้วยกับเรา ที่ก็ให้นึกถึงคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนไม่ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อน ใช้สติปัญญาในการจัดสรรบริหารในทุกขณะ แล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายที่เป็นไปได้ที่เป็นจริง อย่างมั่นคงมีความสุขที่สุดอันนี้เป็นส่วนที่ชวนให้ดูก็ คงประมาณเท่านี้กับการได้ท่านให้มีจินตนาการอยู่กับความจริงแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายด้วยสติปัญญาแล้วก็มีความสุขในทุกขณะก็ขอเจริญพร
พาทุก